สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr.Thames The Tarot Card นะครับ คลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก มีนาคม สองห้าหกห้า นะครับ คลิปนี้จะเป็นของชาววัน พุธกลางวัน พุธกลางคืน และชาววันพฤหัสนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจ TikTok ช่อง Youtube นะครับ Dr.Thames Tarot Card ครับ มีดวงรายสัปดาห์ มีดวงประจำเดือน แล้วก็ช่องสองทะลุฟ้าด้วยเช่นกันครับ ตั้งจิตไปพร้อมกันนะสื่อมาที่มือพี่เทมนะครับผม การดูดวงของผมคือใช้จิตสื่อไม่ใช่ว่าเดือนปีเกิดเลยนะครับ ถ้าอยากดูส่วนตัวก็ติดต่อมาที่ ไลน์ Official ด้านบนได้เลย นะครับ ชาวพุธกลางวันเป็นยังไงบ้างเรามาดูกัน พุธกลางวัน เรื่องความรักนี่เด่นมาก ชาวพุธกลางวันนะ ไม่ว่าคุณมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่อง The Lover คนรัก และ The Devil หมายถึงรักซ้อนซ่อนชู้รักสามเศร้าให้ระวังนะครับ อบายมุขหวยหุ้นหรืออะไรบางอย่าง ให้ระวังการลักซ้อนซ่อนชู้ แล้วก็รวมทั้งการโดนใส่ร้ายป้ายสีนะ มีเรื่องหนักใจกังวลใจคิดไม่ตกนะครับ ยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้ม คิดเรื่องการเงินนะ ชาววันพุธกลางวันอ่ะ คิดเรื่องการเงินการลงทุนหรือทำอะไรบางอย่าง เหมือนแบกภาระอะไรบางอย่างหลายสิ่งหลายอย่างอยู่คนเดียวเลย ไพ่พระสังฆราชขึ้น หมายถึงว่าบางครั้งก็รู้สึกปลงกับชีวิตด้วยเช่นกันนะครับ รู้สึกว่าเหนื่อยยาก ความรักก็ให้ระวังนิดหนึ่งเนาะ อาจจะมีคนมาชอบหรืออาจจะมีคนมารัก อาจจะไม่เป็นมือที่สาม หรือถ้าคนโสดก็อาจจะเจอคนที่มีเจ้าของแล้วก็ได้ ทีนี้ถ้าพุธกลางคืนนะครับ ตั้งจิตสื่อมาที่มือผม พุธกลางคืนนะ โอ้ย ไม่ต่างกับพุธกลางวันเลย ล้านเปอร์เซ็นต์ รักสามเศร้า ไพ่ใบนี้มันบอกมาเลยหัวใจดาบเสียบ ให้มีระวังมีเรื่องอึดอัดใจหนักใจ ถ้าความรักให้ระวังรักซ้อนซ่อนชู้รักสามเศร้าเกิดขึ้นอย่างแน่นอน มีเรื่องหนักใจกังวลใจคิดหลายอย่าง ทำอะไรหลายอย่างไปพร้อมกันเนาะ หลายสิ่งมากเลยชาวพุธกลางคืนเนี่ย สากกระเบือยันเรือรบ และมีโครงการที่จะทำอะไรใหม่ เริ่มงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรือเดินทางไปต่างประเทศ จะได้อะไรแบบฉิวเฉียด คิดว่าจะไม่ได้แต่สุดท้ายจะได้ และการเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จ และรวมทั้งว่าไพ่ The Emperor หมายถึงไพ่จักรพรรดิ ผู้ชายคนนี้อาจจะหมายถึงแฟน หรือพ่อ หรือหัวหน้างาน หรือเจ้าของกิจการอะไรบางอย่างที่เกี่ยวพันกับชีวิตเรา นะครับ ดูซิชาววันพฤหัสเป็นยังไงบ้าง ชาวพฤหัสนะ คนรักมาอีกแล้ว ฟาดฟันกันสูง ทำอะไรก็เหนื่อยเหนื่อย เป็นไปตามบัญชาสวรรค์ ทำอะไรหลายๆอย่างไปพร้อมๆกัน แบกภาระแบกปัญหาทุกอย่างเลย สู้ๆนะครับ ชาววันพฤหัส